สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดี เพจแม่บ้านบ้านๆค่ะ วันนี้นะคะ แม่บ้านก็มาตอนเย็นๆนะคะ เพื่อนๆ แม่บ้านจะมาแนะนำนะคะ ต้นไม้ที่ควรสะสมอีกชนิดหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันเลยว่ามันคืออะไร ต้นนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้เขาก็คือต้นเสน่ห์จันทร์บุษราคัมนะคะ เพื่อนๆ เสน่ห์จันทร์บุษราคัมนะคะ นี่ นี่ค่ะ อันนี้เป็นต้นที่ แม่บ้านแนะนำให้สะสมนะคะ เนาะ นี่ อีกต้นหนึ่งนี่ค่ะ อันนี้ก็คือเสน่ห์จันทร์บุษราคัมนะคะ เพื่อนๆ อือฮึอันนี้แม่บ้านนะยกให้ดูไม่ได้เนาะ แม่บ้านก็เลยจะจะให้ดูแบบนี้นะคะ โอเค อีกต้นหนึ่งที่แม่บ้านแนะนำให้เพื่อนๆสะสมนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ เพื่อนๆรู้จักไหม เขาเรียกว่าต้นกวักพระพรหม อันนี้เป็นกวักพระพรหมแบบแบบด่างนะคะ เพื่อนๆ นี่นะเพื่อนๆ นี่ นะคะ ก็หลายๆคนนะคะ เขาบอกว่าเวลารดน้ำเนี่ยเขาก็ รดผ่านใบผ่านอะไรเลยนะคะ เพื่อนๆ แต่แม่บ้านลองแล้วแม่บ้านคิดว่าเออแม่บ้านอะเคยรดผ่านใบมาค่ะเพื่อน แล้วมันมีนี่ค่ะ เขามีหลอดหลอดใหม่ของเขาที่จะขึ้นตรงนี้ คือเขาเน่าเลยอะค่ะเพื่อนๆเนาะ แม่บ้านก็เลยเปลี่ยนเป็น เอ่อเอาทรายวางค่ะ เอาทรายใส่ ใส่กระบะนะคะ แล้วก็เอาน้ำเติมนะคะ แล้วก็เอาเขาวาง แล้วเขาดีขึ้นนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะให้ดูอีกต้นนึง นี่ อันนี้ อันนี้ก็เป็นกวักพระพรหมด่างเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่เพื่อนๆเห็นไหมนี่ อันนี้เขาก็กำลังเปิดหลอดใหม่นะคะ เพื่อนๆ อันนี้มันเย็นแล้วมันอาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ เพื่อนๆ แต่ว่าตอนกลางวันนะคะ แม่บ้านแอบเห็นว่าเขามีสีเหลืองอะไรแซมขึ้นมานะคะ ก็ก็คือหมายความว่าเขาจะด่างแหละเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ต้นกวักพระพรหม อันนี้ด่างสวย ใบใหญ่เลยนะคะ เพื่อนๆ นี่ใบดูเทียบกับมือ เออเทียบกับมือยังไง นี่ นี่ฝ่ามือ แล้วก็มีอีกหนึ่งต้น นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือเป็นกวักพระพรมด่าง อันนี้ อันนี้ อันนี้เขาด่างเห็นไหมคะเพื่อนๆ ฝั่งนี้เขาก็ด่าง แต่ฝั่งเนี้ย เนื่องจากว่าเขาด่าง ด่างเยอะใบเขาเลยแอบไหม้ เห็นไหมเพื่อนๆ อ่า แล้วเขาก็มีหลอดใหม่นี่ นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือแบบว่า <laughs> เป็น เป็นไม้ ต้นทดลองของแม่บ้านเองนะเพื่อนๆ คือจริงๆแล้วอ่ะเขามีสี่ใบแหละใบเนี้ย อืม เขามีสี่ใบนี่ นี่ แล้วก็นี่ นี่ค่ะ อืม แต่เขาอ่ะเป็นใบเขียวไง เป็นใบเขียว แล้วทีนี้แม่บ้านก็ <laughs> ไปได้ข้อมูลมาจากเพื่อนๆในกลุ่ม เขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นใบเขียวอะค่ะ ให้เราตัดทิ้งไปเลย ตัดทิ้งไปเลยไม่ต้องเสียดาย พอเขาเปิดหลอดใหม่ขึ้นมาค่ะ หลอดใหม่เขาอะจะใบใหญ่ จะใบใหญ่จะอุดมสมบูรณ์ แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะด่างอะค่ะเพื่อนๆ แม่บ้านก็เลยตัดทิ้งไปเลยต้นเนี้ย แต่ต้นอื่นแม่บ้านไม่ได้ตัดนะ แม่บ้านลองต้นเดียวก่อน แม่บ้านลองต้นเดียวก่อนนะเพื่อนๆ โอเค มีอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ด่างสวยเลยค่ะนี่ ด่างสวยเลย พอดีเมื่อกี้แม่บ้านสเปรย์น้ำค่ะ มันอาจจะแรงไปหน่อยนึงเนาะ โดนใบของเขา อันนี้ก็กำลังจะเปิดหลอดใหม่ นี่ หลอดใหม่ของเขาอยู่นี่ค่ะ เขากำลังจะเปิดหลอดใหม่ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่บ้านก็ มีมีเรื่องมาพูดคุยแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็แนะนำแนะนำให้ให้ให้เก็บนะคะ กวักพระพรมด่างเนาะ ก็ถ้าใครเจอก็ ก็เก็บไว้นะคะ แม่บ้านคิดว่าอ่ามันน่าจะมีราคานะคะ ต่อไปเนาะมันน่าจะมี อ่าต่อไปอ่ะมันน่าจะมีราคา โอ้โห ดูเหงื่อแม่บ้าน ร้อนไหมคะ อันนี้อยู่หลังบ้านนะ อยู่หลังบ้าน พอดีจริงๆแล้วอ่ะแม่บ้านเอาต้นไม้วางไว้หน้าบ้านแหละเพื่อนๆอืมแต่ทีนี้แบบมันอากาศมันร้อนนะคะ มันเสี่ยงที่จะใบมันจะไหม้ แม่บ้านก็เลย ย้ายเขามาหลังบ้านนะคะ แล้วก็มา อ่าเปิดน้ำให้เขา เปิดน้ำให้เขาค่ะ อ่าแล้วก็เอาน้ำใส่กระบะรอง รองไว้แบบเนี้ย เพื่อนๆเห็นปะ เห็นไหม แม่บ้านก็จะเอาทรายใส่ เอาน้ำเปิดน้ำใส่ไว้ให้เขาแบบเนี้ยเขาจะเย็น เอาไว้ให้เขาเย็นเนาะเพื่อนๆ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้บ้านก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะคะ ชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ติชมได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ